สวัสดีครับ FC ครับ นี่ครับมาจับปลาที่ เนี่ยยังทาง กบบ่ อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น ครับ ห้องโอกับกบเลย ครับมาจับปลาที่วัดตำบลวัดพระบาทนะครับ พุทธเทนจังหวัดนครพนมนะครับ ครับสูงนะครับจับปลา วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเรานะครับมาอยู่หากินนะครับ อยู่หากินไปเรื่อยๆนะครับ เห็นบ่ บ่เห็น โอ้จับเบิดแล้วเหลือแต่ปลาซิว เบิดคักเบิดแน่แล้วล่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นหัวบ่นี่ลอยจะเข้า ครับ สูบปลาจับปลานะครับ หาอยู่หากิน ครับ หาอยู่หากินนะครับ กว่าจะได้กินนะครับลำบากนะครับ สูบตั้ง1 วันเต็มนะครับกว่าจะแห้งนะครับน้ำมันลึกนะครับ ปลาส่วนหนึ่งก็ไปล้างเก็บอยู่นะครับเดี๋ยวตามไปดู โอ้เสียงจักรจันทร์ เลไล ครับท้องลงท้องนานะครับบรรยากาศ นะครับ สูบน้ำขึ้นมาตรงนี้นะครับ ฝั่งนั้นสปป.ลาวนะครับฝั่งทางนู้นภูเขา สวัสดีครับพ่อ บรรยากาศดีมากเลยนะครับที่ตำบลเวินพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา นี่เดี๋ยว จะสูบอีกอยู่นะครับสระนี้นะครับ สูบไปทีละสระละสระ เราตามไปดูปลากันนะครับ ที่เราจับจากสระเมื่อกี้นะครับ เรา จับขึ้นมาไว้แล้วนะครับ เรา มาทำ อาหารเที่ยงกินกัน
เก่ง เก่ง
ปลาเข็งปลาเข็ง น้ำใส ใสดี รถ
ลงไหนหมดแล้ว
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
ใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่นะครับ บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศเย็นๆ อาบน้ำกันนะ ล้างตัวมีก่อน เสียงจักรจันทร์เลไล ธรรมชาติ ดีมากเลยครับ มีหอนมะเขือพวง บรรยากาศ โอเคครับแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ